ขอจุ <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วเด้เนี่ยบ่ได้มาโดนไทยพี่น้อง ว่าสิหยุมแล้วมันบ่ได้หยุมมันต้องใส่แบบแบนๆ มาสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกัน
มาแล้วครับจะอยู่บนบินเดียวครับมือนี่บินเดียวบินเดียว
อ่า ไปยื่นเอกสารนั่นเยียวยาน้ำท่วมจากสิได้บ่ได้ของเซาพังอันตู้ตู้เสื้อผ้าหยังพังเบิดแต่ว่าก็เสียงไป กินข้าวนำกันค่ะไทยพี่น้องนี่
แซ่บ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 
จูตับแนวมากคือเก่า เศร้า
โอ้มันมาก
ของมัก มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันไทยพี่น้อง
คนปิ้งปลาคนซื้อมา
จ้า
บ่กินละปิ้งปลา เบิดแล้ว
ก็ ก็กินแก้มอยู่นี่ก็ของมักอยู่นี่นั่นนั่นน่ะกินแซ่บ
ปลารสติ
อ่าอยู่ห้องอยู่ห้องก็สิกินแบบนี้เนี่ย มันก็กรอบอยู่ แต่มาแวะมาแวะไหนห้อยบ่ได้มาดุนแล้ว กินข้าวกินข้าว อันใดตับอันใหญ่ๆเรียกเอาเลยเฮาเนี่ยอันนี้อันใหญ่แบบมีสองอัน เนี่ย จุ่มลงไป เกียกเอา เนี่ย กิน อืม ใส่เขาแน่อีเป็นสาง
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยได้มาแล้วครับผมเพิ่น
เนี่ยยาก
มันยาก
ยากเวียก
ยากเวียกยากการยากงานเพิ่น
แม่น เวียกหลาย เสื้อผ้าแช่ไว้ด้วยอย่างบ่อย่างบ่หันซักอยู่ ยังไม่ได้ห่อโดนแล้ว
มันบ่สิฮอ
สิห่อที่แบบนี้
บ่สิพันลำ
<laughs> บ่แมนบ่แมน เอาบวงเด็ดอ่ะ
บวง
ขอบวงเด้อเด็กหน่อย เอากระสั้นกระสิตักบ่ได้แล้วเนาะก็ต้องใส่เข้มข้นนั่นตัวเนี่ยข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับพริก ถ้าเอาเกียกแล้วมันได้หน่อยโพดเอาแบบเข้มข้นเนี่ย อืม
ทำปากสวด
คำตัดสวดคำตัดจี้ อันนี้มันก็ที่หอมเนี่ย
พริก
แม่ง โอ้ยไม่หอดก็เจียมปอกแล้ว
มีประกาศขึ้น
กระเทียม
บอกไว้ให้นะ
กระเทียมกับอ่าผักหอมบัวเนี่ยค่ะมันก็สิมียา ต้านมะเร็งอยู่กินได้ก็ดีคือกัน
เสียบเลย
แม่น บ้านเฮานะมันมีอัน ยาหลายอยู่ ยา ยาต้านมะเร็งนั่น
ยาสมุนไพร
พวกที่ดื้ออ่าพวกที่ดื้อมะเร็งหลายเนี่ยมันจะมีหอมกับกระเทียมเนี่ยเป็นมีมีอันสารนั่นกันอยู่ ค่ะก็เลี้ยวเตี้ยล่ะคือจ้างเขากินยาพาราสิบคนหายสองคนว่าหายแปดคนจังสี่ก็มีก็คือกันแต่ว่าเขาก็ มันก็มีสารตัวนี้ต่อต้านได้อยู่ มันอยู่ในนี้เนาะ
เอาปิ้งปลาไว้กินเที่ยงก็ได้หรอก
<laughs> ซื้อปิ้งปลามายันไม่ได้กินปิ้งปลาอยู่หมักของมักแล้ว
ลืมปิ้งปลาแล้ว
มา มาเห็นตับแล้วบ่ได้บ่ได้ต้องเฮ็ดจุอ่ะ อดใจบ่ได้ดอกค่ะ ต้องเฮ็ดจุเฮ็ด เฮาเฮาเคยกินเนาะ แต่อยู่บ้านเนี่ยไปบ้านมังหัน สิมาเอาแต่ตับจังซี่ก็บ่ได้เพราะว่าคนอื่นสิบ่ได้กินนำก็ต้องแบ่งกันเบิด
เขาจะบ่ให้เลย
บ่บ่ให้บ่เป็นพิเศษบ่เป็นกรณี อ่าต้องต้อง
ต้องคนเจ้าถิ่นนี่ดีถึงจะได้
บ่บ่บ่เพราะว่าเขาสิมีโอกาสให้กินเบิดสุคนงัวตัวนึงนี่ต้องเอามันไผก็อยากลาบมันไผก็อยากตับมันบ่ สิมาเอาเอาเอาตับบ่ได้เขาต้องมีน้ำใจว่าปันกันกินเขาก็มีเงินซื้อเขาก็มีเงินซื้อแต่ว่าเขาก็อยากกินคือกันสิมามาเอาแต่เจ้าของถ้าบ่ได้ก็ต้องเออก็ได้ประมาณนี้ ใส่สองตับไปเลย คำตาตีอีกแล้ว อืม
ปลาเลี้ยงหัวอาหารกับปลา
อืม
ที่เขาไปกิน
ไปกินกับเขาเนี่ยล่ะถ้าทำน้อยๆก็สร้างก็เป็นเขาคือเก้า
ไก่ เลี้ยงหัวอาหารก็คือบ่เลี้ยง
ใหญ่มักได้จุบ่ค่อยมักผักปานใดแต่ว่าก็กินบ้างอยู่ ว่าแม่นว่าบ่กินก็กินบ้างนะ กินบ้างนิดหน่อย ที่รักๆอ่ะ จุอันละ อืมข้าวคั่วบักพริก
มันมาเป็นแกน
แม่น ก็มักอันอันอัน โดยรวมกับผมเพียล่ะที่มักแบบนั้นโอ้ยเขาสิตก หิวหลาย เขาก็สิเป็นคนกินหลายแน่จักหน่อย ฉันไผมาเลี้ยงก็คือซิบ่เลี้ยงได้ดอกก็คือซิเลี้ยงตัวเองจังซี่ล่ะค่ะไปเรื่อยๆค่ะ อย่างดีว่าเขามีแหงเฮ็ดงาน เขามีงานเฮ็ด ก็โดนๆจังมาหาในห้อยก็จัด บ่ผิดหวังลองเบิ่งเด้อผู้ใดก็ได้ใช่ไหม คุณมักผักหยังคุณก็เอาใส่เป็ดไปคุณมักเปรี้ยวคุณก็ใส่เปรี้ยว แต่ใหญ่นะมักขมอำลำของเพี้ยก็คือว่าเน้นเพี้ย แต่บ่มักขมบีเด้เขามักขมเพี้ย
มันหอมเด้
อืม อืม เพี้ยเนี่ยมันจะมีความหอมขี้เพี้ยนั่นแหละ
บอกได้ไงขี้งัววะเนี่ย
แม่นมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนั่นแหละ ที่ว่าเฮามักคือว่าเฮากินมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะผู้บ่กินก็ ก็อีกอย่างนึงอยู่แล้วล่ะ มักไผมักมันเนาะ ผู้ไหนบ่ถนัดจุ่มกะ เอาห่อเอาจังซี่ก็ดีจะได้เข้มข้น ถ้ามักตอนใดเขาก็เรียกเอาจังซี่แหละ มักตอนคำตาสวดติดยายจุก็ใส่สองไป เนี่ยใส่สองไปเลย จังซี่แหละมันก็ให้ยำง่าย ใส่สองอัน
ฝากอีกแล้วพัก
ก็อีเพชรก็อีเพชรแน่อยู่เนี่ยแม่ แต่ว่ากับ
มันแล้ว
งวดนี้นะบ่
บัดมาเพชรบัด
ใส่บักพริกเสย
ยาว เอ่อยาวบ่พริกไปอยู่บนเต้า
เอา
มันก็เผ็ดจ้ะ
ก็มันแซ่บนะมันหอมเด้บักพริกนั่นมันก็แซ่บย้อนสิอืม แต่เพิ่นเฮ็ดบางเนี่ยอยู่บางสำหรับแบบว่าเออนั่นเขามีเขาเกียง แต่ว่า เฮาผู้คนมักแบบใหญ่ๆคำใหญ่ๆก็เลยต้องใส่สองเดี๋ยวแต่คนมัก กินโดนแล้วมาเสริมหน่อยด้วย
เสริมสามสิบกีบ
เออเสริมสามสิบกีบเข้ามา ห้องเอาเสยล่ะค่ะ อันเฮากันเองเฮาห้องเอาอย่างเดียวเฮาอยากหยังเฮาก็เอาเพราะว่า ไทยพี่น้องเออเนี่ย เอามาสดสดห่อนๆกำกำมาเลยนี่ เพราะว่าเอ้ามันคือบ่มีคือจากอะนะ เนี่ย เอาใส่คือกันอันนี้แต่กันแต่หนาอย่างเดียวแล้วจักเอิ้นนี่ยังแน่ดอก
สามสิบกีบ
เอิ้นบ่คือกันอ่าเอิ้นบ่คือกันบ้านเฮาก็ได้กันการเดียวกันนั่นแหละแต่เอิ้นบ่คือกัน อืม เสื้อคือเก่า เพื่อความเข้มข้นก็พักจิ้มเอาอันนี้ เฮาเมามาแล้วจานนี่อันเรียกแต่ เฮาก็เฮ็ดเอาเฮาจ้ะ
แจ่วพ่อก่อนแจ่ว
พออยู่เอาซ้ำนี่ละ
แคนแคน
ที่แคนๆพอดีว่าให้อิ่มให้แบบว่าอุ้ยเบิดไวโพดประมาณนี้นะนี่ หาบวงซอยเสริมที่ได้เข้มข้น ใส่ข้าวนำจักน้อยพอได้ว่าใส่ข้าวที่บ่เป็นสาม เถาบ้านเฮาก็ว่ามันจังค่อยบ่เป็นท้องเสียหัก วาซาบิอืม สกัดหิน
ท่านอีกแล้ว
ทานอีกแล้ว ใส่สองอย่างมันน่ะ
โอ้
คำนี้คำนี้ใส่สองอย่าง นี่อันใหญ่นะ
เอาตับก็เพิ่ง
ไว้คำตาตีล่ะค่ะ ถ้าพ่อคำตาตีมันบ่สะใจตัวพี่น้องนี่ มันใหญ่ครับ อืม โอ้ยมันน้อยโพดเดี๋ยว ใบมันน้อยมันหุ่มบ่เบิด เอาใบใหญ่ๆ มันก็หย่อเข้าใส่คือกัน บ้านเฮาก็สามนิ้วพุ่นล่ะค่ะ มาตีนจุ่มเพิ่นเอิ่นหยุมใส่เลย ยันได้สั่งตับเพิ่มอีกอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งนะ
หืม เอาตับเพิ่มอีก
ประมาณนั้น
เจ๊นุ่มนะตับเพิ่มอีกนะ เอาแต่จานเหลืองมาเลย
ก็บอกว่าหิวเข่าเนาะ
มื้อนี้ปอบลงนะมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ปอบลง เอาตับอีกตับอีกจ้า
ไว้ก็ยามาหลายของเราเสริมเป็นนั่นล่ะอันหาเพิ่น ลูกค้าอยากสั่งกันสิแล้วโอ้แต่ใหญ่จูเพิ่นกันอยากเพิ่มพัน
บ่ มีอยู่
อืมบ้านเฮามันบ่ได้กินเด้อ
มื้อนี้ เฉพาะยายจูอย่างเดียวเลยมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มโดนๆมาเทื่อนึงครับผม
อืม อธิบายเอามาสั่งเพิ่มผู้นั้นก็ได้ผู้นี้ก็ได้อ่ะก็สิดราม่าอีกล่ะมันบ่ดีตัว อืมเขาน้อยหน่อยตัว กระจางใครเขาอยู่
เอาแจ่วเพิ่มบ่แจ่ว
อืม
เอาแจ่วเพิ่ม
เอามาเพิ่มอยู่ กินสามสิบกีบผ่า แม่ค้ายุงอยู่ ลูกเต๋าเติบบ่บ่บ่เจี๊ยบบ่เจี๊ยบ อ่ะก็จังซี่ล่ะจังซี่ล่ะจังซี่ล่ะบ่ต้องได้เบิ้ลจ้ะ จังซี่เลยจังซี่เลยนี่ เสริมบ่ต้องได้เบิ้ลเพราะว่าเตาเลยเตาแบบงานแต่งเลยเนี่ย
อ่า
อืมแต่ว่าเราเฮ็ดกินเองก็ประมาณนี้จุ่มลงไป เฮ็ดไหล
เตางานแต่งสิ
อืม
คือว่าคือแต่
งานแต่ง มันผู้ใดแม่ครัวพ่อครัวพ่อครัว ต้องรุ่นนี้ เขาก็เจ็บใส่ปากเอาเพราะว่าเขาไม่ได้ห่อ มาพริกต้นเก้าจ้ะ ต้นเก้าขางเนี่ย เขาเก็บมาสดๆนะแมนบ้านนอกแบบเนี่ย
แม่น
แต่ว่าก็หอมคักอยู่ หอมใส่ดังเห็นๆไปดังยำ เพิ่มแก้วแล้วแก้วถอยเก้าเบิดแจบหลายกุยเอาเบิด อืม แจบขมอำลำเข้มข้นคือเก้าพี่น้องเอ้ย เบิ้ลชุดที่สอง เลี้ยงตัวเอง เอาพออีกอันนึงก็พอแล้ว กินกับเอา ต้องเข้มข้นแบบนี้ มะพร้าวกับพริก เข้มข้น อืมอันนี้เอามาจากชุดแรกถ้าว่าอียกไปแล้วต้องเอาตอนคืนมาก่อน จุ่มไป ผมอำลำ ชุดที่สองเนี่ยตามสั่งเลยลูกเต๋า
ลูกเต๋างานแต่ง
ลูกเต๋างานแต่งต้องนั่นสิ เต็มปากเต็มคำเพราะว่า คำบักไงคำตาตีตาสวด แต่ถ้ารุ่นนี้เขาก็กินผักตับเอาเพราะห่อบ่ได้
มันใหญ่
มันใหญ่มาก เพิ่มความเข้มข้น อืม เตางานแต่งของแท้ แล้วพอไปในครัวก็สิบ่ได้กิน แต่ว่ามีแต่พ่อครัวเด้เฮ็ดแบบเนี้ย
ว่า ต้องขอในครัวอย่างเดียว
แม่นถ้าเขาในครัวแล้วออกมาบ่ได้เพราะว่าตีตะปูติดไม่เลยห้ามออกห้ามเข้า
ว่า
คันสั้นเขาสิแบกขางัวแบกตับนี้
ว่า
นั่นเหมือนความ
คันถ้าจะกินแซ่บกินนัวต้องเข้าไปในครัวอย่างเดียว
เนื้อ แม่น
โอ้เป็นจังซั่นเด้อ
คันสั้นคุณบ่มีสิทธิ์ที่ที่ได้กินแล้วไปเอวกินเอา
แนวแซ่บ
แม่น
จะกินแนวใดต้องเข้าครัวอย่างเดียว
แม่น
ลูกเต๋างานแต่ง
เข้าครัว ขอเอาคันสั้นเขาว่าได้เขาตีติดไม่ติดไว้เลยห้ามเดี๋ยวเนี่ยหัวหายเดี๋ยวค้างหัวหาย
ว่า บุคคลภายนอกห้ามเข้า
แม่นห้ามบ่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเขาเลย
ว่า อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวนี้
อืม ประเพณีบ้านเฮาอีหลีหาย
เออ
บ้านคอยเป็นบ้านพวกเจ้าบ่รู้ว่าเป็นบ่
เป็นคือกันเลย
หายบ่ว่าหรอก
แบกขางัวลงทงเลย
แม่นท่านแนมท่านก็ท่านก็หายคันท่านสิตีคอกไว้บ่
เออ
ห้ามเขาห้ามออก
เออ
อยากได้อีหยังบอกเขาก็จะไปบริการให้
แต่หากบ่ได้กินแซ่บคือพวกอยู่ในครัว
แม่น บ่ได้กันขาหัวหาย แบก แบกเรียน อันนี้ก็เตาสุดยอด เตาสุดยอด เออจานที่สองยังเสียตับยังไงยังเสียเริ่มสีอิ่มละ ทำนี่แหละ อิ่มละ
กินแล้วบ่บัด
เอออิ่มแล้วเนี่ย
ว้า
ชุดที่สอง
บ่อิ่มจังได๋ชุดที่สองเนี่ย
<laughs>
ลูกเต๋างานแต่ง
อืม
เอาละครับผมพบพ่อครับยายจูดโดนๆเจอกันเทื่อนึงครับผม
โดนโดนพ่อกันแต่นึง
จานที่สองเพิ่นบ่เปิดครับผม
<laughs>
เอาไว้พ้อกันงวดหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม